ครับ
ซินเจ้า สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ทักทายเป็นภาษาเวียดนาม
ใช่ เพราะว่าคลิปนี้เราจะพา เอ่อนำนำเที่ยว
ท่านผู้ชม นำเที่ยวที่เวียดนาม
เวียดนาม ค่ะ
ตอนเหนือเนาะ
ใช่ค่ะ ไฮไลท์คือซาปา
ซึ่ง ซาปา ซึ่งเราก็ไปหลายที่หลายแห่งอยู่
ค่ะซาปาฟานซิปัน
นะครับ ไปนอนที่ซาปาสองคืนเนาะ
นิงบิง ใช่ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้เราจะเล่าตั้งแต่เราออกเดินทางออกจากบ้านว่าเราจะไปยังไง
ค่ะฝาก
ก่อนอื่นก็ต้องฝากเนาะ
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ด้วยความว่าเราไม่ได้ไปเครื่องบินนะจากขอนแก่น
ใช่ เพราะว่า เอ่อ ทัวร์ที่จะนำเราไปเวียดนามนี่ ขึ้น เอ่อ เราต้องไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมินะคะ การบินไทยที่สุวรรณภูมิ เอ่อ เพื่อความสะดวก
ความสะดวก
เออ เราก็เลยบอกว่า เออ ถ้ามัน เรา เรานั่งรถนอนไป เราก็นอนไปด้วยนะคะเพราะว่า
นอนไป
เอ่อ เราต้องไปขึ้นเครื่องเช้ามาก
ไปล้างหน้าล้างตาที่นครชัยแอร์อยู่ตรงนี้เนาะ
นครชัยแอร์ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จับแท็กซี่ต่อไปที่
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ เพื่อที่จะไปสมทบกับ
คณะ
คณะทัวร์ที่นั่น
ทัวร์ของเรา
ซึ่งเราไปโดยเอเจนซี่คือ
โปรเวียด
โปรเวียดนาม
โปรเวียดนามนะคะ ไกด์ชื่อน้อง
น้องโก้
น้องโก้เนาะหนุ่มหล่อ
ครับ หนุ่มหล่อ
บริการ
สูงยาว
ประทับใจค่ะ
<laughs> อันนี้ก็อยู่ระหว่างการรอเนาะ
ค่ะ ต้องรอ
รอขึ้นเครื่อง
รอขึ้นเครื่องตอนนี้ก็
ครับ
เจอกับคณะละ
จริงแล้วในคณะนี้เราไม่รู้จักใครมาก่อน
ไม่รู้จักใครเลย
เราก็เราก็รู้จักอะไรทำความคุ้นเคย
<laughs> ค่ะ
กับคณะ เจอกันที่สนามบินก็ถามว่าไปนู่นไปนี่ไปด้วยกันก็คุยกันไป
ค่ะ
ก็เจอเพื่อนสนิทคู่หนึ่งอยู่ที่
พยายาม อุบล
อุบลนะครับ
อายุไล่เลี่ยกับเราเนาะเป็นรุ่นพี่เรา
อะไรเรียกับเรา
คุณลุง
อันนี้ก็เป็น คุณลุง
คุณลุงแผ่นและภรรยาของท่าน ยังไม่เจอ นี่ก็เป็นคู่มือการเที่ยวเวียดนามในทริปนี้ค่ะ
ในการ
ไกด์ก็นำมาแจกให้ เจอกันครั้งแรกก็พยายามจดจำหน้า จดจำเสื้อผ้า
ใช่
<laughs>
ที่จริงนั่งอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินี่ แรกๆเราก็ยังไม่รู้เราใครไปบ้างไปบ้างเห็นเขานั่งอยู่ตรงนี้เอ๊ะเขาไปทัวร์กันแล้วเปล่าบางคนไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
เขาก็ไปอีก เส้นทางของเขา
ทำไมเลือกทริปนี้ เพราะว่า เอ่อ พี่สุมินเนี่ย ใฝ่ฝันอยากไปสัมผัสกับซาปา
ซาปา
นานมาแล้วค่ะ
พูดถึงซาปานี่พูดบ่อยเหลือเกิน
ค่ะ
ในสุดก็เลือกไป
เพราะว่าเวียดนามเราเคยไปเวียดนามกลางเนาะ
ไปเวียดกลาง
ค่ะ เวียดกลางมาแล้ว แต่ว่าพี่สุมินอยากบอกว่าอยาก อยากไปซาปาบ้างนะคะ ไปสัมผัสอากาศหนาว เพราะว่าที่นั่นอากาศหนาวตลอดปี อากาศหนาวเย็นตลอด
อันนี้ก็ รู้สึกจะ ขึ้นเครื่องแล้วนะครับมองออกมาที่หน้าต่างเครื่อง
ค่ะ
ก็ถ่ายรูปสนามบินมา
อ่า ทริป
นี่คือ อ่า ที่เบาะด้านหน้าด้านหน้าที่เบาะนั่งของเรามันจะมี จอ
ค่ะ
ทีวีสามารถจะดูหนังได้สามารถที่จะดู
สัมผัส
เส้นทางว่าขณะนี้เราอยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับก็ก็ดีเหมือนกันมันไม่อึดอัด
แผนที่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ มัน เอ่อ ทริปนี้เรา
มันรู้
เราใช้บริการของการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าค่ะ ลำใหญ่
เส้นทางก็ ดูๆแล้วก็ ผ่านภาคอีสานเรานี่แหละนะครับผ่านเวียงจันทร์เพราะว่าเห็นช่วงหนึ่งขึ้นบอกว่า เวียนเทียน
<chuckles> ค่ะ
ก็หมายความว่า
เออ
เราข้ามหนองคาย
อืม
ผ่านไปเวียงจันทร์นู่นแหละ
ค่ะ
นะครับ น่าจะขึ้นลาวตอนเหนือเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการบริการอาหารบนเครื่องบิน
ค่ะ
อิ่มอร่อยกันนะครับ
อาหาร
เซตใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อาหารเช้าของการบินไทยก็ไม่ผิดหวังค่ะ
โอเค
ทั้ง
ผิดหวัง
ของหวานก็อร่อย เค้กอร่อยมาก นี่ก็เป็นภาพแผนที่ในจอทีวี จอ จอที่อยู่
มันไม่อึดอัดดีการที่เรามี
ในที่นั่งของเรา
อันนี้ก็ถ่าย ออกมาทางหน้าต่างว่าถึงได้แล้วเนาะ ก็ไม่เห็นอะไรแล้วนอกจากปีกเครื่องบิน
ค่ะ ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งนะคะ อากาศ
เราไปนี่เดือนเมษานะ
ค่ะ
วันที่สิบเก้าเมษายน
อืม
แต่ไม่น่าเชื่อว่าไปถึงซาปาไปถึงฟานซิปันนี่หนาวชักเลย
อา
เดือนเมษา
คน คนละโลกไปเลย <chuckles> ค่ะ
คนละโลกไปเลย
หนาวชนิดที่เหมือนกับ เราไปในฤดูหนาวเลย
อันนี้ก็ไปถึงหน่อยไปแล้วครับเป็นชื่อสนามบิน
นองใบ
ประจำฮานอยพรีเซนเตอร์บอกว่าถึงแล้ว
อ่า ลงมาที่สนามบิน เราก็จะมาผ่านตม.เขาตามขั้นตอน
เพื่อนเรา
อ่าตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มทำความรู้จักกัน
ครับ บนเครื่องไม่ได้คุยกันหรอกนั่ง
ค่ะ นี่ค่ะ คุณ คุณลุงแผ่นคุณลุงแผ่นกับ
กับคุณนาย
อ่า คุณป้าภรรยา นี่เป็นนักท่องเที่ยวไม่ธรรมดานะคะ
จัดทัวร์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะจัดทัวร์ด้วย แล้วก็เที่ยวต่างประเทศเป็นว่าเล่น
ครับ
อยู่ที่อุบลเนาะ
ครับอันนี้เป็นบรรยากาศที่ หน่อยใบนะครับสนามบิน แล้วก็เตรียมอะไรล่ะ เช็คเช็คอินเข้าเมืองเนาะ
ค่ะ
ตรวจเช็คความพร้อมเรื่องของ การผ่านแดนพาสปอร์ต อันนี้น่าจะหลุดออกไปแล้วนะนี่นะครับอันนี้เตรียมที่จะขึ้นรถแล้ว คือไปทานอาหารเที่ยง แล้วเราก็ต่อไปที่ซาปาเลย
ค่ะ
ก็
เพราะว่าซาปาอยู่ไกลมาก
ไกลมากครับ
ใช้ระยะเวลาเดินทางไปถึงซาปาก็เกือบค่ำใช่ไหมคะ
ค่อนวัน ครับ
ค่ะ เกือบค่ำ นี่คุณลุงแผ่นกับคุณป้า แข็งแรงทั้งคู่นะคะ
ครับด้วยบริการของรถ
รถโค้ชปรับอากาศ
ปรับอากาศแอร์มี นอกจากมีไกด์ของเราแล้วก็ยังมีไกด์ของ
ของเวียดนาม
เวียดนาม
ค่ะ ตามธรรมเนียม ต้องมีไกด์ท้องถิ่นด้วย
ซึ่ง พูดไทยได้ชัดเจน
ค่ะ
ก็ พบกันที่ร้านอาหาร ไว้
อืม
เถียงเหนียง เราไปทานอาหารที่นั่นนะครับอาหารเที่ยงเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางต่อไปที่
ใช่ค่ะ เป็น
ซาปา
ค่ะ เป็นบุฟเฟ่
ครับ
ที่มีความหลากหลายนะคะ ผลหมากรากไม้อาหาร
สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับเราก็
ค่ะ นี่เป็น
แนะนำการเดินทาง
ค่ะ บรรยากาศหน้าร้านอาหารเนาะ
ต่อไปก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ นะครับ จนถึงวันสุดท้ายไปจบที่ ฮาลองบก โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ